ช่วยขึ้นรถกันนี้หน่อยผมขึ้นไม่ได้อ่ะเอ้ยอะไรแกง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ หนึ่งหนึ่ง ฮัลโหล ฮัลโหลนายขึ้นรถคันกระบะให้เราหน่อยเราขึ้นรถไม่ได้อ่ะ
เออพูดดิพูดดิ
กระบะคันสีสีดำอะค่ะคันนั้นอะ เราขึ้นรถไม่ได้ หายไปหนึ่ง เดี๋ยวเอาใหม่ทดสอบใหม่
กูโดน
เอาใหม่
กูโดนต้ม
เอ้ยเอาช่างไว้ช่างไว้
เนี่ยช่างช่างช่างครับ
ช่างช่างช่าง
เก็บรถให้หน่อยครับช่าง
ช่างขา
ว่ายังไงสิ
เก็บรถกระบะคันดำให้หน่อยครับ
ช่างขับ คันกระบะขับไม่ได้เก็บให้หน่อย
รถ นั่นรถกระบะครับนั่นแหละครับคันในคันในเลยครับเก็บให้
ไหนอ่ะ
คัน
หน่อยฮะ
คันสีดำมาค่ะ
ทำไมขับไม่ได้ล่ะ
หนูไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้มันเป็นอะไรไม่รู้อะ เก็บเก็บรถได้ไหมฮะ อย่าอย่าอย่ากด F นะอย่ากด F ขึ้นนะ
กด F F F เฮ้ยอย่ากด F ให้มันอยู่ไปมองมันทำไมอะ
มันเดี๋ยวมันต้องแอบกดเที่ย ไปไหนแล้ววะ
หายไปแล้ว
กูบอกอย่ากด F
โอ้ยเหนื่อยว่ะ เหนื่อยเหนื่อย
สามคน
รถผีสิง เอามาลองทดสอบไหมล่ะ ฮัลโหล
อันนี้ต่ออันนี้ตะกร้าอะไรครับเนี่ยตะกร้าอะไรเต็มเลยเนี่ย
ไม่รู้ค่ะขึ้นรถไม่ได้อะค่ะ
อ๋อรถน่าจะบักเซิร์ฟก็น่าจะบักนะครับผม
รถเออ แล้วทำไมเธอขึ้นได้อ่ะ
อ๋อของผมปกตินะ
อ๋อ
แต่ว่าเออเซิร์ฟมันน่าจะบักหรือเปล่าแต่ว่าผมขึ้นปกติ
น่าน่าใช่เซิร์ฟน่าจะพัก
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมา
เออแล้วแล้วแล้วตะกร้าอะไรเต็มหาเต็มหาเลยเนี่ยเต็มเลยเนี่ยอะไรเต็มถนนนะ
คนเก็บเขาเก็บส้มครับแล้วเขาก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย
อ๋อโอเคครับผม
กูตำรวจ กูตำรวจ
คุณตำรวจ คุณตำรวจเป็น เอ็น พี ซี อ่ะ <coughs> คุณพยาบาลคะ
ว่าไงครับ
ขึ้นรถไม่ได้อะค่ะ
ไหนเหรอ
คันกระบะสีดำ ต้องทำไงอ่ะ
เรียกเรียก เรียกคนมาเก็บยังครับ
<laughs>
อย่าหัวเราะกดไม้ดิ
รถบ้านี่สวยใช่ไหมไม่เอาแล้วไม่เอาแกล้งเอาสูตรอื่นสูตรอื่นสูตรอื่น แฟงสูตรอื่นสูตรอื่นแฟงสูตรอื่น
เฮ้ยช่างครับ
ไหนช่างอะ
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นเป็นช่างไงไอ้มองแบบ
ไอเนี่ยไอเนี่ย
นี่คุณตำรวจปะครับเนี่ย กดโทรศัพท์ไม่สนใจกูเลย
ฮัลโหลไหนตำรวจเหรอ
เก็บรถได้เหรอวะ
อ่ะมาแล้วไม่ก็แล้วไม่รู้
เฮ้ยแล้วแม่งหลอกกูเหรอหลอกแล้ว
<laughs> เออรถอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวนั้นเราจะส่งป้ายทะเบียนเข้าไป นี่นะคะ รถผีสิงค่ะ ดูดคนทั้งเป็น ป้ายทะเบียนสามหนึ่งสามหูเลข เอ็ม วาย ที สามหนึ่งสามนะคะ รถดูดคนฮะ อย่าเข้าใกล้เด็ดขาด อย่ากด F ที่รถนะคะ
ล่าสุด F ล่าสุดตำรวจหายสับสูญ
<laughs> กินตำรวจกินช่างเข้าไปแล้วครับดูจะช่าง <laughs> ไปสอบถามช่างหน่อยดู
ไงมาแล้ว
มันเป็นเพราะอะไรหรอ ช่างคะ
ไม่รู้ฮะ แคสเลยเมื่อกี้
ไอ้รถนี้เหรอ
ใช่
เออมันกดไม่ได้อะยึดไปไหนอะเราเพิ่งเราเพิ่งถอยรถมาเลยนะ ป้ายแดงวันนี้เราไปอ้าวรถหาย
เออพอพอพอใหม่พอใหม่ปะ
พอพอมาใหม่เหรอ
ขอบคุณมากครับช่าง
ขอบคุณค่ะช่าง แล้วมันจะเป็นอีกไหมอะ
มันมันน่าจะบั๊กใช่ไหม
ไม่รู้
ใช่ช่างกด F รถใช่ไหม
เราบอกเราอย่ากด F ได้ไหมช่าง ช่างเอาอะไรมาให้เราอ่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ มาแล้วมาแล้วคุณตำรวจใช่คุณตำรวจหรือเปล่า
ใช่น่าจะใช่คุณตำรวจ ช่างช่างแล้วมันจะเป็นอีกไหม
หมอคุณหมอคุณหมอกด F ทำไมครับ
หมอ รถมันเป็นอะไรใช่ไหมคุณหมอขาคุณหมอคนสวย
แคส
แคส
ลบเคสกระบะให้หน่อยเร็ว
ลบแล้วเมื่อกี้
ให้หน่อย
เมื่อกี้ช่างลบให้เมื่อกี้
มันแคสอะ
ใช่ใช่
เผาทิ้ง
ใช่ครับ
มันเป็นเพราะอะไรหรอ
เออกระบะหน้าโรงพยาบาลแคสนะครับอย่าไปใกล้
อย่าไปใกล้ <laughs> ได้ยิงนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวบอกคุณตำรวจสักนิดนึงแบงค์ขอบคุณตำรวจหน่อยตำรวจรออยู่บนอากาศอยู่เลย
ตำรวจสวัสดีครับ
แค่รู้ไปรู้กลัวแล้ว
ลงสารตำรวจไปเฮีย คนแรกเลยโดน
รถผีสิงฮะมีแต่คนกลัวคุณตำรวจ
ตำรวจครับ
ครับ
ลงมาได้แล้ว
กดลงมาได้แล้ว ทำไปแล้ว
ทุกคนล่องหนกันเลยไม่เห็น
เอ้าไม่เห็นเหรอ
เห็นเห็นไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวผมอุ้ม
เออผลักได้โอเค
เห็นไหมเห็นไหมเห็นยัง
อันนี้เห็นละคนนึงผู้หญิงไม่เห็น
อ้าว
คุณหญิง
ต้องอุ้มไหมต้องอุ้มไหมเอออย่าถีบเรา
อ๋ออยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยมันจะถีบ
เห็นไหมน่ะภาพมันบั๊กเหรอภาพมันบั๊กเหรออันนี้อันนี้ผม
อ๋อเห็นละเห็นละ
โอเค
เริ่มมาทีละคน
เสียมาทีละคน
เราจะให้ไปไหนต่อครับ
เออคุณตำรวจพาผู้หญิงนี้ไปพาวรถหน่อยครับ
อ่ะแล้วไม่ไปกับเองเหรอ
เดี๋ยวดีพาให้ให้
อ้าว
อ้าว
คุณตำรวจ ตกแมป
ตำรวจไปไหนวะเนี่ย
คุณตำรวจ มาหาเรื่องตำรวจปะนี้ คุณตำรวจคุณตำรวจ
หลุดน่าจะหลุดอ่ะ
เอาไงอ่ะ จะทิ้งเขาไว้อย่างนี้เหรอ เป็นปริศนาเหรอ
ตำรวจหลุดไปแล้ว
เออไปแล้ว